สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวหัวหินค่ะ ชายทะเลหัวหินนะคะ เรามาดูบรรยากาศว่า ปัจจุบันนี้หัวหินเป็นยังไงบ้างปี 2565 ปลายปลายตุลา 65 นะคะ ว่าบรรยากาศมันจะยังเหมือนที่เราไปครั้งที่แล้วหรือเปล่า นะคะ มาเยี่ยม ไปไหนนี่มาไหนนี่อยู่ไหนนี่
เราอยู่ทะเลหาดหัวหินใช่ไหมอ่ะ
หัวหินค่ะ เราจะไปดูทรายขาวๆ นะคะ ขออนุญาตลง YouTube นะคะ ขออนุญาตลง YouTube นะคะ ถ่ายร้าน ค่ะหัวหินค่ะ เป็นร้านข้างทางนะคะ ก่อนจะไปถึงหาดก็จะมีร้านให้จับซื้อ ของมากมาย มีของฝากต่างๆ เสื้อชายทะเลกระเป๋าสวยๆนะคะ นี่กระเป๋าสานก็มีนะคะ วิถีจักสานของประเทศไทยนะคะ นี่ ร้านเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นร้านทางนี้ก็จะเป็นร้านผ้า เป็นของหัตถการ นะคะนี่ก็จะเป็นม่านหอยนะคะ เราขาดไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ทะเลก็จะมีม่านหอย ให้ซื้อ บริการคนละครึ่งได้นะคะที่นี่
มีค่ะ ดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นห้องห้องล็อกๆนะคะ ค่ะ มีจะมีชื่อของร้านนะคะ ร้านเกี๊ยะร้านเหมยร้านเป็นภาษาไทย ที่เป็นลายหวัดนะคะ มาที่หาดได้หมวกสวยๆเลยหมวกนะคะ เสื้อสวยๆนะคะ ปอกโกสลาน ปากกาใช่ไหม นี่คือผังเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ ผังเทศบาลเมืองหัวหินถ้าใครจะไปไหนยังไงว่า ก็สามารถ มาเช็คตรงนี้ได้ ถึงทะเลแล้ว นี่ก็จะมีโซนอาบน้ำให้นะคะ ใครเล่นน้ำนี่ก็ จะมีที่อาบน้ำให้ มีม้านะคะ ใครจะขี่ม้ามั่ง บุหรี่นะคะ เนี่ยเขากำหนดเลยโซน นี่ก็เป็นที่ รับประทานอาหารนั่งชิลๆ ที่นั่งริมทะเลนะคะ นี่ต้องสั่งอาหารนะคะที่เราจะนั่งตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็จะเป็น โซนนะคะ Nak naik kuda. <laughs> Nak tanya apa? เรามาถามว่าม้านี่ขึ้นต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ ม้าคิดยังไงคะ
นั่งถ่ายรูป50 บาทค่ะ
นั่งถ่ายรูปถ้าขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าขึ้นกี่บาทฮะ
ถ้าเกิดว่าขึ้นขี่เดินรอบรอบนึง300 บาทค่ะ
300 บาท ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ Kalauถ่ายรูปถ่ายเดียว50 kok. Kalau kat buku ramai, nak hai buku ramai, nak hai atas kuda buku ramai 50 kok. ก็คือ300 kok lah jalan kita pergi patah ni.
Jalan.
Ha.
Dia buat jalan.
Ha, yo buat jalan.
คนละตัวได้เลยเดินเที่ยวชายหาด
แกนั่นน่ะถ่ายรูปนั่นให้ถ่ายรูป50 kok. ขึ้นยังไงคะขึ้นยังไงเราจะขึ้นมานะคะ เดินนิดนึง50 บาทเดี๋ยวตรงเนี้ยเดิน ลงไปทะเลแล้วก็ขึ้นมานิดหน่อย นี่ นะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูป แบบถ่ายรูปถ่ายรูปแบบถ่ายรูปแบบตัวเตะ แล้วก็ลังเดิน Bepi nak tek, bepi nak tek.
Jalan.
<laughs> Dia dah itu dah. Okey. เดินไป ก็จะเป็นวิธีการขี่ม้านะคะ <laughs>
อยู่ตื่นเต้นไงเมื่อกี้
Dia tak ada benda ni, kuning lah ni.
ถ่ายเองถ่ายตัวเอง
<laughs> อันนี้เดินรอบวงกลมเดินถ่ายรูปรอบวงกลม <laughs> เอม้าขาวม้าขาว อ๋อเป็นดาราเลยย่ามีแต่คนถ่ายรูปขึ้นมา Itu ni ketai banyak ni lah ketai pulum. Ni ketai pulum tu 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 tu. เรามาดูวิวของหาดหัวหินนะคะ เนี่ย หาดหัวหิน ก็หอยนางรมหอยนางรมนะคะ เป็นซากของหอยนางรมที่ทับถมมา เซลฟี่เซลฟี่ เอามาวิดีโอ เดี๋ยวแล้วเป็นไรจ๊ะ มากินถ่ายรูปได้มากิน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ชายริมชายหาดก็จะมี มะพร้าวเต็มไปหมด นี่ทำผมนี่เขาคิดเท่าไหร่คะที่ทำผมเขาคิดเท่าไหร่
เป็นเซ็ตค่ะเซ็ต 150 ค่ะ
เป็นเซ็ต อ๋อเซ็ต 150ใช่ไหมคะ
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำอ๋ออันนี้ก็คือตัดทำผลหมดเลยตรงนั้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันทำผลไหม
ของหนูร้านเดียว
อ๋อร้านเดียวเหรอคะ
อันนั้นเขาเสือ
อ๋อเสื่ออ๋อค่ะนี่ทีนี้หัวหิน <laughs> ก็มาถักผมคิดเท่าไหร่นะคะ
ขั้นต่ำราคา150ค่ะ
150เองนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ นะเราก็กลับเราจะไปกินข้าวต่อนะคะ เราไปกินข้าวต่อที่ Cha-am เราไปดูทะเล Cha-am ต่อว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเล Cha-am ค่ะ เรามาแวะเที่ยว Cha-am หาดทะเลหาดทราย Cha-am มากินข้าว เราจะปูเสื่อกินข้าวแบบ บ้าน lemohome มาดูซิว่าเป็นยังไง มาเลยค่ะ
มีนั่นทะเลาะนะไม่มีนั่นทะเลาะ อันนะ นี่ใครรนหรือว่าปัญญาก็ได้เอาช้อนมาให้ดูคนนี้พัตราให้ดู
Mana bukan dah?
เป็นไงคะ ทะเลไทยสวยสุดๆเลย หาดหัวหินหาด Cha-am ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ สามารถมาเที่ยวได้นะคะ Thailand Only ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็ติดตามคลิปหน้าค่ะว่าต่อไปคลิปหน้าเป็นอะไร วันนี้บ๊ายบาย